รายการนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน
很多看来理所当然的情感，其实并不纯粹，
สวัสดีครับช่อง K9WIN นะครับ
如同乡愁、
วันนี้เราอยู่ที่พี
亲情。
จี สล็อต ครับก็ห้องนี้บวกดีคูณไวคูณเยอะฮะสามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดกันได้เลยนะฮะ
虽然读过许多对他的描述，但我找不到属于他的声音，他就像不存在。
โอเค วันนี้เราจะเล่นนะ วิถีแห่งกิเลนนะ ไม่ได้มาเล่นนานนะ คูณ แปดหมื่น เท่านะ โอเค จะออกดีวันนี้หรือเปล่าไปลองกันนะฮะ เงินรางวัลที่มี Y กำลังจะมาแล้วก็มีการหมุนฟรีพร้อมตัวคูณแบบเพิ่มสูงขึ้นนะ วิถีแห่งกิเลน โอเค ไปลุยกันดีกว่า ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย จัดเต็มจัดหนักเลย มา มันต้องอย่างนี้อยู่แล้ว มีกันอยู่สี่หมื่นถ้วน มา จัดแม่งห้าสิบตายแหละ ตาร้อยสองร้อยไปเลย รู้เรื่องหนึ่งหมื่นบาท มา อลุย ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อ สองอียี่สิบบาทเอง โอเค ได้ขอบทองนี่มันแตกจะกลายเป็นวายทองเลยนะ ถ้าขอบเงินก็จะแปลงก่อน เป็นทองแล้วก็แตกที แต่ไม่แตก scatter scatter เฮ้ย มาไหม มาไหม จะมาหรือเปล่า สะเอาไม่แน่ ไม่แน่ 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 สามตัว มาไหม โอ้โหเฮีย โอ้โห จะแตกเป็นทองก็ไม่ได้นะสักหน่อยนะ โอ้โห จะเป็นสิบก็ไม่ได้นะ เจมาเจ โอ้ scatter ลงมาเดียวสองตัวเลย แม่ที่ตอนนี้ตอนนี้ที่ตอนต้องการไม่มานะ เป็นประกาศแล้วเขาคู่กับอะไรล่ะครับ กบก็คู่อะไรกับครับ <laughs> ไอ้เหี้ย ออกมาอย่างงี้ ออกมาให้กูบอดเลยนะ ไม่มีคู่กับใคร วาย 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 มีวายก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย กบสามตัว อ่าเธอหกสิบบาทขาดทุนวะ ออกมาดีๆหน่อยดิวะไอ้ห่าเอ้ยออกมามั่วซั่วเละเทะหมดเลย อืม โอ้ยหนอ คนบ้านเฮา เอามาคู่อะไรอะครับสิบกับคิวเต็มจอเลยครับ แม่ง เอาอะไรโอ้โหทีตัวนี้มีออก A ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ผ่านมาครึ่งทางแล้วชิบหายแล้วไอ้เหี้ยออกอย่างนี้ ชะตากูสงสัยจะไม่รอดซะแล้ววันนี้ โอ้โหถุงเงินเต็มจอเลยยังไม่ได้เลย โอ้โหไอ้เหี้ยจะให้ออกยังไงล่ะครับ ตัวมันเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้ย ได้แปดสิบบาท โอ้ย โอ้ย แล้วถุงเงินคู่อะไรอะครับ พอตอนมีถุงเงินออก A ออก C เออพอมีตัวหนังสือเป็นรูปสัญลักษณ์บุกผักบุกหาอะไร ไอ้เหี้ยเกมแม่งหลอกแดกจริง ผมรู้พูดยังไงกัน โอ้โหไม่ได้อะไรเลยแล้วเนี่ย มีเงินสี่หมื่นอ่ะเสียเกือบหมื่นนะเนี่ย ครั้งแรกไอ้เหี้ยได้วายมา วายสามตัวเสือกได้คิงอีกอ่ะได้ตรงนี้มาหน่อยเว้ย เอ้ยเจ็ดโดได้เยอะหน่อยวะ เออเหี้ย scatter มาอีกเดีย สองพันเก้า เออคิงได้ไหมคิงอ้าวโถเอ้ย ก็ยังไม่ให้อีก ไอ้เชี่ยหมดแล้วไอ้สัตว์ เสียดายนะ เสียดายตัวนี้ไม่แตกด้วยเจ๊ โอ้โห มาไอสัตว์ซื้อแม่งหมื่นห้าเลยยัดแม่ ไอสัตว์รำคาญเหลือเกินไอเหี้ยหลายวันแล้ว ไม่ออกสักที แม่งรำคาญเหลือเกิน scatter ห้าตัวแล้ววะ โอ้โห คูณ อ่ะมา ชนะห้ารางวัลหกแปดสิบเอ็ด อ่ะ สิบเอ็ดคูณสามนะมาดูดิหมื่นห้าจะคุ้มไหม อ่ะไอ้เหี้ยวันนี้จะ นี่แหละเขาเรียกวัดละอ่ะลุยเริ่ม อะไรเนี่ย เอออะไรวะ เออ คูณสิบแล้วนี่ป่ะ เอาเว้ยเหลือหมื่นสี่ ได้บวกไปตาหนึ่งไอ้เชี่ยเอาเว้ยสู้เขา
很多看来理所当然的情感，
เอาเว้ย
其实并不纯粹。比方乡愁、
เอาเว้ย
亲情，
เอาหมดตอนนี้เอาหมดเท่าไหร่ก็เอา
虽然读过许多对他的描述，但我找不到属于他的声音，他就像不存在。
ได้ไหมพันสามเหลืออีกหมื่นสามไอ้เหี้ย มีวายเออไอ้เหี้ย ห้าพันเจ็ดไอสัตว์มายัดแม่คูณสิบเก้าไอ้เหี้ยเหลือเจ็ดตาโอ้โหไอ้ เหี้ย มึงหมื่นหกกูไม่ขาดทุนแล้วไอ้เหี้ยหมื่นแปดแล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์อ่ะไป ดูเงินไหลหน่อย นี่หมื่นห้าซุปเปอร์รางวัลเมกายังมียังมีกำไรแน่ๆแล้วยังมีอีกยังมีอีก ไปอีก ยังมีเจ็ดตาคูณยี่ห้าอยู่ มี free spin ให้ด้วย อ่ะ อันนี้ไม่มีอะไรวะ อ่ะคูณยี่ห้าสองพัน คูณยี่แปดอ่ะวายมาอีก คูณไปอีกสามพันสาม คูณยี่คูณสามสิบเอ็ด เฮ้ยเชี่ยหกตา โอ้โหยัดมามึงมึงตานี้เท่าไหร่เดี๋ยวครึ่งแสนแน่ๆมึงไอ้เชี่ยมา มา ไปต่ออีกห้าตา นัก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  ไอ้เชี่ยไม่มีเหรอวะนัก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  วายมาแล้ว อ่ะร้อยหกสิบกูเอา นี่คูณสี่พันเก้าได้สี่พันเก้าเลยเชี่ยเอาหมดอ่ะคูณไปอีกคูณไปอีกได้พันหนึ่ง มาอีกมาอีกคูณสามสิบเจ็ด อือหือหือหือมึงมึงจะถึงครึ่งหมื่นไหมไอ้ถึงครึ่งแสนไหม นะ ครึ่งแสนครึ่งแสน ครึ่งแสนพ่อ สิบเออมึงนี่คูณสามสิบเจ็ดสามพันสาม ขอแตกแตกที่แตกที่ ไม้แตกไม้ไม้ไม่แตกไอ้สัตว์ไม้ทองตรงนี้ไม่แตกแตกโดนอีก สองสุดท้าย สิบ อุ้ยมานะมานะมามามาไม้มาเออไอสัตว์เอาหมดคูณสี่สิบสามพันสอง โอ้ไม่มีเหรอ ไอ้เชี่ยไม่ถึงห้าหมื่นว่ะไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหเอ้ย อ่ะ ก็บวกไปขำๆสามหมื่นหก ค่อยยังชั่วหน่อย <laughs> บวกตาเดียวสามหมื่นหกไอ้สัตว์มึงเอาเข้าไปดินะสนใจสามารถมาลองได้นะครับบวกดีอย่างนี้นะฮะยังไงฝากช่องนะครับกดไลค์กดแชร์กราบสวัสดีครับ
เว็บนี้ K เก ไนน์ Win K เก ไนน์ Win เว็บนี้มาตรฐานบริการปลอดภัย เว็บนี้ K เก ไนน์ Win K เก ไนน์ Win ชวนเพื่อนๆน้องๆเข้ามาลองดูไหม เล่นเลย K เก ไนน์ Win ที่ K เก ไนน์ Win K เก ไนน์ Win กีฬาสล็อตหวยเล่นจริงได้จริงเกมอนี่เล่นเลย K เก ไนน์ Win ที่ K เก ไนน์ Win K เก ไนน์ Win รวดเร็วปลอดภัยพร้อมให้คุณช่วงชิงเกมอนี่